โหดูแผล สวยแผลสวยมากติดแน่นๆ เอ๊ะปลาป่วยยังฉวยเหยื่อ โอ้โห สงสัยคงต้องปล่อยแหละ เรามันใจบุญซะด้วย อ้าวเหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย โอ้โห ว้าว ติดแน่นทนนานต้องวีแมนโอ้โห แน่นๆแบบนี้จะไปหลุดได้ไงโอ้โหไอ้เหี้ย เจอปลาป่วยยังฉวยเหยื่อ <laughs> สงสัยต้องปล่อยเลยตัวนี้ ปลาป่วยยังฉวยเหยื่อวีแมน
และเหยื่อปลอมเวลิกูดทุกรุ่นทุกแบบมีจำหน่ายแล้วที่ร้านอุปกรณ์ตกปลาใกล้บ้านท่านและตัวแทนของ BPO พร้อมลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนะครับ Very good.